สวัสดีค่ะมื้อนี้นิน่าพามาเดินเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์เรือยักษ์จมทะเลนะคะ เรือไททานิกนั่นเองค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปพิพิธภัณฑ์เรือไททานิกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าข้างในเขาให้เปิดเข้าชมหรือยัง วันนี้พอดีแดดมันไม่มี ฝนมันบอกมันจะตก มันก็บ่ตก มันก็ครึมๆจั่งซี้ล่ะค่ะ อากาศก็เริ่มหนาวขึ้นมาแล้วค่ะ ก็ตรงเหลืองๆที่เรามองเห็นอยู่นะคะ เป็นโครงก่อสร้างของเรือไททานิกนะคะ บริษัทนี้ใช้เงินก่อสร้างนะคะ ราวถึง 77 ล้านปอนด์เลยนะคะ
สวยเนาะ สวัสดีค่ะ อันพี่น้องมื้อนี้นี่นากับสิพามาเที่ยวไททานิก Museum นะคะ ยังไม่เคยมาตั้งแต่อยู่ที่นี่ก็ยังไม่เคยมาเลยนี่ครั้งแรกนะคะ <laughs> มี background ข้างหลังโบกไม้โบกมือด้วย
พิพิธภัณฑ์นี้นะคะ ก็สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงโศกนาฏกรรมเรือไททานิกนะคะ ที่ผู้คนตายเป็นประมาณ 1,500 คนนะคะ ในวันนั้น ตัวอาคารนี้สร้างเป็นรูปดาวนะคะ เหมือนหัวเรือมากกว่าค่ะ ซึ่งความสูงก็เท่ากับเรือจริงๆนะคะ ข้างในตึกก็ยังไม่ได้ให้เข้าไปนะคะ เข้าไปได้เฉพาะ coffee shop อะไรเงี้ยค่ะ แต่ข้างบนนี้ยังไม่ได้ขึ้นไปนะคะ มื้อหลังเด้อสิพามา มื้อนี้นี่นากับพามาชมข้างนอกก่อนจ้ะ ค่ะ เด็กน้อยก็กำลังข้ามถนนนะคะเนาะไปดูน้องสาวเรือไททานิกค่ะ ไททานิกที่เขาสร้างไม่ใช่มีแค่ลำเดียวนะคะ เขามีทั้งหมดตั้ง3ลำเด้อ มีไททานิก มีโอลิมปิก แล้วก็มีบริตานิกค่ะ ประวัติเรือทั้ง3ลำนะคะ ก็จะแตกต่างกัน โอ้ย นี่น่าสิเว้าให้ฟังงวดหน้าเด้อ งวดนี้เบิ่งแค่นี้ก่อนค่ะ ก็มาเล่าประวัติของเรือไททานิกนิดนึงนะคะ ก็เป็นเรือโดยสารที่ยาวใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ในยุคนั้นนะคะ แล้วก็เชื่อกันว่าเป็นเรือที่ไม่มีวันจมนะคะ ก็เรือไททานิกนะคะ ก็เดินทางครั้งแรกวันที่ 15 เมษายนนะคะ ปี 1912 โอ้ย เป็นร้อยๆปีแล้วล่ะค่ะ เพิ่นก็เดินทางจากเซาท์แฮมป์ตันนะคะ ไปจากลอนดอนเรานี่นะคะ จากอังกฤษเราเดินทางไปที่นิวยอร์กเนาะ มาที่นี่เพิ่นก็ไปชนอันก้อนน้ำแข็ง เรือก็หักตามที่ข่าวตามที่หนังเพิ่นเฮ็ดล่ะค่ะ ก็คือกันนั่นล่ะค่ะ ก็คนตายก็ประมาณ 1,514 ศพ โอ้ย ก็ถือว่าเป็นภัยพิบัติที่คือโลกไม่เคยลืม เพราะมันเป็นอะไรที่ร้ายแรงมากนะคะ ในยุคนั้นในสมัยนั้นนะคะ บางคนก็บอกว่าคนตายหลายเพราะว่าเรือชูชีพน่ะมันไม่พอ การเดินเรือของสมัยก่อนนะเมื่อ100 ปีก่อนเนี่ยมันจะต้องถึงจุดหมายตรงเวลาเป๊ะๆ เพราะว่าการสื่อสารมันไม่ได้ทันสมัยเหมือนปัจจุบันนี้นะคะ มันก็จะเป็นเหมือนการโทรเลขอะไรเงี้ยค่ะ เพื่ออยากให้ ถึงจุดมุ่งหมายที่แบบรวดเร็วเนาะ กัปตันเพิ่นก็เร่งเรืออย่างเร็วเลยล่ะค่ะพี่น้อง บัดนี้เพิ่นก็ไปชนก้อนน้ำแข็งแม่นบ่ แล้วก็สมัยนี้มันสมัยแต่กี้มันบ่มีโทรศัพท์นะมันต้องใช้โทรเลข แล้วก็คนพ่อใหญ่ที่เฮ็ดโทรเลขนั่น เพิ่นก็กำลังเฮ็ดธุระส่วนตัวเพิ่นอยู่แบบว่าเพิ่นก็ส่งงานเพิ่นน่ะค่ะ ทางไททานิคน่ะส่งข้อความไปบอกเพิ่นว่าตอนนี้น่ะ สิชนก้อนน้ำแข็งแล้วขอความช่วยเหลือแหน่บักอันนั้นก็บอกว่าโอ๊ยฉันกำลังยุ่งอยู่ อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวฉันเฮ็ดงานฉันอยู่เพิ่นว่าโอ๊ย บัดทีนี้พอแต่เกิดอุบัติเหตุแล้วมันก็สายเกินแก้ล่ะค่ะอย่างที่บอกนั่นล่ะค่ะเพราะว่า โทรเลขกว่าสิไปฮอดผู้นั้นผู้นี้มันก็สายเกินไปแล้วเรือก็ กำลังเริ่มหักลงไปแล้วค่ะ นั่นนะคะอันนี้ก็จากคำเล่าของคนที่เขาปู่ย่าตายายตาทวดเขาเน่ะเล่ากันมานะคะอันนี้เราไม่ได้อิง ประวัติศาสตร์หรือไม่ได้อิงอะไรที่มันอยู่ในหนังสือนะคะอันนี้เขาเล่ามาแบบนี้นะคะ ก็เรือน้องสาวไททานิคที่เราเห็นอยู่ในตรงนี้นะคะตรงหน้าที่นีน่ากำลังถ่ายให้ดูอยู่เนี่ย ก็เบิ่งตามรูปแล้วนะคะพี่น้องมันก็คือเรือลำน้อยๆที่ขนส่งผู้โดยสารไปขึ้นเรือลำใหญ่นะคะ ที่นีน่าเบิ่งในรูปนะคะที่เขาบอกมานะคะ อันนี้ลูกสาวก็เว้าแบบนี้ล่ะก็เลยคิดว่ามันคงเป็นแบบนี้ล่ะ <laughs> นะคะเนาะ ลูกสาวเพิ่นว่าฉันเรียนตั้งแต่อยู่ป.2 พู้นหม่ามี้เพิ่นว่าเดะ เอ้าก็หม่ามี้บ่เคยได้เรียนเนาะถามผู้ใดก็บ่มีผู้ใดเว้าให้ฟังจนได้ไปนั่งกินข้าวกับ ก็คือมันจะมีวันระลึก100ปีของเรือไททานิคนะคะนีน่าก็ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมรับประทานอาหาร กับญาติของผู้ที่สูญเสียในไททานิคในเรือไททานิคในช่วงนั้นนะคะ ก็ได้เข้าไปนั่งฟังนำเขาเขาก็ถามว่า เธอรู้จักเรือไททานิคไหมรู้จักเบลฟาสต์ไหมก็บอกว่าบ่รู้จักเบลฟาสต์บ่รู้จักนอร์เทิร์นไอร์แลนด์บ่รู้จักไอร์แลนด์เหนือฉันน่ะรู้จักสกอตแลนด์ฉันรู้จักลิเวอร์พูล รู้จักลอนดอนรู้จักอังกฤษรู้จักอิหยังอีกล่ะรู้จักเวลส์แต่ว่า Northern Ireland บ่เคยได้ยินเลยค่ะ จริงๆมันก็คือส่วนหนึ่งของอังกฤษนะคะมันก็จะเป็นเกาะไอร์แลนด์ซึ่งเป็นไอร์แลนด์เหนือไอร์แลนด์ใต้ เกาะไอร์แลนด์ใต้ก็สิใช้เงินยูโรเนาะค่ะเนาะเกาะไอร์แลนด์เหนือที่นีน่าอยู่ก็สิใช้เงินปอนด์ค่ะ นะคะ ที่แรกๆก็งงคือกันล่ะค่ะเอ้าเกาะเดียวกันอยู่ติดกันคือใช้เงินคนละแบบบางทีก็แรกๆก็งงอยู่ค่ะแต่ว่าอยู่ไปอยู่มาก็เข้าใจความเป็นมาของมันนะอยู่ค่ะ ค่ะนีน่าก็สิชี้ให้เบิ่งเนาะตรงที่รูปที่นีน่ายืนอยู่เนี่ยค่ะ ก็น้ำตรงนี้แหละ ก็คือเรืออยู่ข้างขวามือของนีน่าอยู่นะคะก็มองไปเห็น บริษัทอู่ต่อเรือสีเหลืองๆอยู่พู้นน่ะค่ะเนี่ยอันเดียวกันเลยเห็นบ่พู้นสีเหลืองๆอยู่พู้น จ้ะ นั่นล่ะนีน่าก็สิให้เบิ่ง มันก็เวลาน้ำเต็มเขาเจ้าก็เอาเรือออกจั่งซี้นะ รูปสวยๆนี่ก็ได้รับเกียรตินะคะ ไปงานกาล่าดินเนอร์นะคะ ของไททานิคระลึกถึงไททานิค100 ปีค่ะ ก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ มีโอกาสจะพาไปชมข้างในนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ